โอเคนะคะน้องจ๋าสวัสดีน้องๆทุกคนจ้า ป้าหาไปแล้วเราพบน้องๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้ป้าก็คุยกับน้องๆยาวเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ป้าธัญวัฒน์ล้างโทรศัพท์ล้างอะไร <laughs> ล้างอะไรออกเยอะล้างไฟล์ขยงขยะออกมันไม่น่าจะตัดก่อนนะคะ ป้าธัญวัฒน์ก็คุยกับน้องๆเมื่อวานนี้หลายอย่างนะคะเกี่ยวกับการดำรงชีวิตเรา การที่ว่าเรา จะทำยังไงเราถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะป้าธัญวัฒน์ก็ พอมีความรู้ศึกษามานิดๆหน่อยๆเราก็มาแบ่งปันกันนะว่า ส่วนน้องจะ พิจารณายังไงว่าจะทำตามไหมหรือจะพิจารณาไว้หรือจะ ความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็ลองดูนะคะว่า สิ่งที่ป้าธัญวัฒน์แนะนำไปนี้ และคลิปต่างๆที่ป้าธัญวัฒน์แชร์ให้ไปลงในไลน์กลุ่ม คลิปนิวรอน คลิปไอ ภาพยนตร์ The Secret ถ้าน้องคนไหนดูถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามป้าธัญวัฒน์ได้นะแล้วก็ส่งคลิปมหากาพย์21 วันของครูสตาร์พรสวรรค์ป้าเองได้ไปให้เราดูด้วยแล้วก็คลิปอธิษฐานจิตของครูของเราไปให้ป้าธัญวัฒน์ก็ส่งไปให้ด้วยนะคะ น้องๆถ้าน้องๆสนใจตรงไหนถ้า ขัดข้องตรงไหนก็ แบบว่าสงสัยตรงไหนก็ถามป้าธัญวัฒน์ได้ป้าธัญวัฒน์ก็พอแนะนำได้นะคะเดี๋ยวป้าธัญวัฒน์ชงกาแฟกินหน่อยนะคะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อ นั่นเลยนะคะป้าธัญวัฒน์ก็ อยากบอกน้องๆว่าถ้าเราคิดว่าเราอยู่ไปทุกวันนี้เราคิดว่าเราแบบว่า ชีวิตเรามันอาจจะอึมครึมการทำธุรกิจการค้าการขายก็ยุ่งยากตอนนี้ทำยากขายยากนะถ้าน้องๆอยากจะ ลองเข้ามาทำในธุรกิจTSW ดูหรือว่าอยากจะ ฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดูดดูก็ลองมาฝึกมันไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะ นะคะน้องจ๋าแล้วก็ ใครที่มารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดแล้วนั้นน่ะ แสดงว่าคนคนนั้นน่ะหมดเวรหมดกรรมไปแล้วนะแสดงว่าคนคนนั้นนี่ หมดกรรมแล้วล่ะนะที่มารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดหรือมารู้จักกับครูสตาร์พรสวรรค์ป้าเดงได้นะ ชานมนะ เพราะฉะนั้นเหลือแต่ว่าน้องๆจะรู้จักแสวงหาสิ่งที่ดีเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเราไหมนะคะ มองหาแล้วเราจะมองเห็นนะคะเราจะเป็นคนที่ น้ำเต็มแก้วนะเราต้องรู้จักศึกษาเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆเติมเต็มเข้ามา เมื่อเราไปศึกษาเรียนรู้ดูแล้วนี่ จริงหรือเท็จดีหรือไม่ดีเราพิจารณาเองได้นะ นะคะน้องจ๋า ดีไหมจริงไหมถูกต้องไหมเขาโกหกกูไหมนี่เราสมควรพอน่าจะวิเคราะห์ออกนะคะว่า สิ่งที่เขาพูดมานั้นมันจริงหรือไม่จริง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็อย่างป้าธัญวัฒน์พูดบอกว่ามันมีที่ศึกษาเรียนรู้ เยอะมากใน YouTube เราสามารถกดเข้าไปดูได้ไม่มีทางว่าใครจะโกหกกันได้แล้วนะคะทุกวันนี้ มันโกหกกันไม่ได้แล้วมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้คนมันรู้ทันกันหมดนะคะ เพียงแต่ว่า เราดู Facebook เราดู YouTube นั้นเราจะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเราไหม หรือว่าเราจะศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่มันเติมเต็มในชีวิตเราไหมแค่นั้นเองเราอีโก้หนักไปหรือเปล่าเราคิดว่าเรารู้มาก แล้วเกินไปไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราไม่ดูคนอื่นเขาเราไม่ศึกษาเรียนรู้กับคนอื่นเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ บางครั้งเราไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกอย่างนะเราต้องศึกษาเรียนรู้จากคนอื่นบ้าง ส่วนเราศึกษาจากคนอื่นนี่แล้วเราก็จะพิจารณาได้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาสิ่งที่เขาทำมานั้นมันถูกไหมหรือไม่ถูกนี่เรามาพิจารณาทีหลังเราได้นะ แต่ถ้าเขาพูดถูกล่ะ ถ้าสิ่งที่เขาทำถ้าสิ่งที่เขาพูดมานั้นมันคือเรื่องจริงล่ะ นะ เราก็ไม่เสียหลายเราก็รับรู้เรื่องใหม่เข้ามา เพื่อเติมเต็มในชีวิตเราได้นะคะ ใช่ไหมแต่ถ้าเรื่องที่เขาพูดมานั้นเราวิเคราะห์ได้ว่าโอ้ไม่จริง ไม่มีเหตุผล ไม่มีหลักฐานเป็นไปไม่ได้เนี่ยเราก็ถอยได้เราไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเรื่องที่เขาพูดมานั้น แต่ถ้าเรื่องที่พูดมานะมันเป็นเรื่องจริงและมันเป็นเรื่องที่ดี แต่เรากลับไม่ได้ศึกษาเรียนรู้เลยนี่เราเสียเวลาไปเปล่าๆนะคะเสียเวลาไปแทนที่เราจะได้รับรู้เรื่องที่ดีๆกับที่เขาพูดมาทำมานะคะแล้วเราอาจจะได้เป็นส่วนร่วมกับเขา เป็นส่วนหนึ่งกับเขา เราอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่า ได้มีสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มในตัวเราเหมือนเขา นี่เราก็จะกลายเป็นเรื่องที่ว่าเราพลาดไป ยังเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนี่แหละค่ะนี่นะคะ มีจริงเหรอใช่เหรอเป็นไปได้เหรอ ไม่เป็นไปได้ได้ยังไง แล้วน้องคิดดูสิเนี่ยอย่างที่ป้าพูดว่าครูสตาร์พรสวัสดิ์ป้าได้ของเรา ครูแกติดลบอยู่เป็น10 ล้านนะแกล้มละลายจากธุรกิจแกที่แกทำมา แกเคยทำธุรกิจร้านเสื้อผ้าร้านสปาเปิดร้านเสื้อผ้าเปิดร้านสปาเปิดร้านเสริมสวยนะ แล้วทีนี้แกก็ทำทุกอย่างแกเป็นคนขยันแกทำ ประกันชีวิตแกก็ทำนะทำสกุลเงินดิจิตอลแกก็ทำนี่แหละแกถึงเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังแกกู้หนี้กู้นั่นมาใส่หนี้กู้หนี้มาใส่นั่นกู้ดอกมาใส่ กู้เงินดอกจากตรงนี้มาใส่เงินดอกตรงนี้กู้จากเงินดอกตรงนี้มาใส่ตรงนี้แกเลยกลายเป็นแบบว่าติดหนี้มาเป็น10 ล้านนะ จนไม่มีทางจะออกครูแกนะคะ ไม่มีทางออกแล้วสุดหนทางแล้วไม่มีใครจะให้ยืมไม่มีใครจะให้กู้ละขายหมด แม้แต่รถ BMW แกก็โดนยึดนะ โดนยึดไปต่อหน้าต่อตาเลยนะนี่แหละ แต่ว่าเมื่อแกมารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเมื่อแกมาศึกษาเรียนรู้แค่เดือนเดียว แกสามารถถีบตัวมามีเงินล้านติดตัวได้อะหลังจากที่มีเหลือเงินแค่20 บาท กำลังคิดจะฆ่าตัวตายแล้วด้วยซ้ำนะกับลูกนะ ครอบครัวก็แตกแยกผัวแกก็เลิกกับแกก็แบ่งลูกกันนะ แล้วครูแกมาฟื้นได้เพราะครูแกมาฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดูดนะฮะ มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไง แล้วน้องก็คิดดูสิ ครูก็ไปกู้เงินมาเฮือกสุดท้าย 7,000 บาท ไปกู้เงินมาเฮือกสุดท้าย 7,000 บาทกู้มากับไอ้ น้องสาวหรือน้องสาวหรือพี่สาวแฟนแกนั่นแหละ แกก็ไปซื้อขวดน้ำหอมเปล่าจากสำเพ็งมาแล้วแกก็มาโพสใส่กับ ไอ้ ใส่กับหินพลังหินแหละหินที่เขากำลังนิยมอยู่ช่วงเดือนช่วง 2-3 ปี 4 ปีย้อนหลังอะ กำไลหินมั่งใช่ไหมแล้วหินก้อนมั่งใช่ไหม แกก็ขายหินก้อนขายกำไลหินหินห้อยคออะไรเงี้ยแกก็มาโพสต์ มาขวดน้ำหอมป่าตั้ง ที่แกก็โพสต์ลง Facebook ก็มีคนมาร่วมลงทุนให้กับแกคนที่รู้จักกับแกนี่แหละคนที่เคยรู้จักแกทำงานธุรกิจไอ้พวกไอ้สกุลเงินดิจิทัลพวกอะไรด้วยกันเนี่ยก็มาลงทุนกับแก คนละ 300,000 คนละ 200,000 ตั้งหลายคนจนกระทั่งครูแกก็ตั้งตัวได้ ครูแกก็ได้ผลิตน้ำหอมพลังงานหินนี่มานะคะน้ำหอมมงคล นี่แหละค่ะนี่แหละคือลูกแกคนแรกที่แกคลอดมาที่แกร่ำรวยได้ก็เพราะน้ำหอมพลังงานหินนี่นะคะเนี่ยเป็นน้ำหอมกึ่งมงคลนะเพราะแกเอาหิน แกเอาหินที่แกนับถือน่ะ ผสมไปด้วยคือเราไปแบบว่าทำพิธีนะคะ นี่แกร่ำรวยขึ้นมาได้เพราะน้ำหอมพลังงานหินของแกนี่คือลูกชายคนโตของแกแกรักมากปัจจุบันนี้ก็ยังขายดีนะปัจจุบันนี้ก็ขายดีไปหลายประเทศหลาย150 160ประเทศนะ มันเป็นน้ำหอมกึ่งมงคลหอมมากน่ารักมากเลยค่ะ